และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เราเป็นหนี้นั่นก็คือความคิดของเราตั้งแต่แรกว่า เราอยากจะได้อะไร เราอยากจะเป็นหนี้อะไร เราอยากจะได้แบบเนี้ยอย่างสมมติเรามีนาฬิกาอยู่แล้ว แต่เราอยากได้นาฬิกาเพิ่มทั้งที่นาฬิกาของเราก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ยังเดินอยู่ไม่ได้เป็นอะไรแค่ใส่ถ่านก็เดินได้แล้ว บางคนค่ะ ส่วนถามว่าส่วนตัวยาดาเองถามว่าอยากได้ไหม เห็นก็อยากได้เช่นเดียวกันค่ะ อุ๊ยอยากได้ใหม่อ่ะ อันเนี้ยคือมันไม่สวยแล้วอ่ะ มันนานแล้วอ่ะ ใช้มานานแล้วมันเก่าแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่านาฬิกาเครื่องนึงอ่ะ เราซื้ออ่ะ มันไม่ใช่บาท2บาทนะคะ มันก็คือขึ้นตั้งแต่หลักพันเนาะก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกยี่ห้อไหน แต่ละยี่ห้อราคาก็ไม่เท่ากัน คือความเป็นหนี้ก็ไม่เท่ากัน ส่วนตัวยาดาเองจะรู้สึกว่าโอ้อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะ แต่ถามว่าอยากได้ไหม เห็นอันนี้ก็อยากได้ เห็นนั้นก็อยากได้ เห็นก็อยากได้ แต่คือควบคุมตัวเองได้ว่าโอ้เราก็มีแล้วนี่ แล้วเราจะซื้อเพิ่มเพื่ออะไร อันที่เรามีอยู่แล้วก็แค่ไปใส่ถ่าน เปลี่ยนถ่านเราก็ใส่ได้แล้ว เนี่ยแหละค่ะ ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ คุณก็จะรู้ว่าอะไรที่มันไม่สำคัญคุณตัดทิ้ง อะไรที่มันไม่สำคัญ อะไรที่มันยังไม่สำคัญนะ ตอนนี้ก็ตัดทิ้งไป เนี่ยแหละค่ะ คุณจะเริ่มหมดหนี้ เริ่มที่จะไม่สร้างหนี้ให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ